คือบุฟเฟ่ต์หัวละ169 บาท ก็ถ้าเกิดอยากกินอะไรก็ติ๊กในนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดมีคำว่าขายอย่างเงี้ยก็คือ
ต้องซื้อเพิ่ม
ต้องสั่งเพิ่ม แล้วก็คิดแยกต่างหากกับ
อ๋อ
น้ำนะคะ
อ๋อโอเค
ต้องถ่ายไหม หนูหยิบไปแล้วด้วย
ไม่เป็นไร ตกลงนี้มันร้านอะไรเนี่ยตั้ม
เหมือนร้านอะไรอ่ะ
ชื่อร้านอะไรเนี่ย
อันนี้ชื่อร้านชาบูโซกูด
โซกูดหรือโซคู
โซกูด โซกูด
อ๋อ พอรู้ location ไหม
Location ล่ะก็
คูเมืองอะนะ
มาจากทางโรงพยาบาลแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเลียบคลองมาเรื่อยๆอ่ะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
โอเค ลองชิมดูเนาะ
ยังชิมไม่ได้มันดิบอยู่
โอเค
ถ่ายรูปก่อนพี่อายัง น่าสงสารเนาะ ข้างเนาะ
อร่อยเวอร์ มาก
มากไหมพี่อยู่อร่อยไหม ร้านนี้ใช้ได้ใช่ไหม อ๋อเป็นไงครับอาหารมื้อแรกของวัน
อร่อยล้ำค่ะ
อาหารมื้อแรกของวันเนาะ <laughs> ทำไมวันนี้ไม่กินข้าวนะครับทำไมวันนี้ไม่กินข้าว
อร่อยล้ำน้ำจิ้ม
อดอาหาร diet
ใช่ไดเอท
อ๋อ diet ก็อดต่อไป
ค่ะ
เอาสุขภาพพี่ตั้มอร่อยไหมครับ
มากมายค่ะ
มึงแดกหรือยัง
อุ๊ยอันนี้มันอ่ะปี
support เนื้อหมูเนื้อไก่โดย เบทาโกรครับ พวกนี้เป็นเมนูต้อง
เมื่อกี้สงสัยพี่ไม่ได้เขียนโต๊ะไปแน่เลยอ่ะ
เสียตังค์เพิ่มนะครับหอยแมลงภู่49 บาทเกี๊ยวกุ้ง19 บาทกุ้ง19 บาทเต้าหู้19 บาทไข่ไก่10 บาทนะครับ ไข่ไก่10 บาทแพงไหมจ้าหนู
ใช่
แพงเนาะ
มันเป็นเบอร์ศูนย์นะคะจริงๆไม่แพงหรอกค่ะเพราะมันเป็นของเบทาโกร